กว่าจะถึงฝั่งฝัน อาโป ณัฐวิญญ์ หนุ่มน้อยผู้แบกรับความหวังครอบครัว อาโป ณัฐวิญญ์ นักแสดงสุดฮอตระดับโกลบอลเผยไม่สนใจการเรียน พร้อมเปิดเส้นทางในวงการบันเทิงนานกว่า 10 ปี จนกลายเป็นนักแสดงแถวหน้าผ่านทางรายการคุยแซบโชว์ ซีรีส์ที่เล่นชื่อว่าคินน์พอร์ชเดอะซีรีส์ดังทั่วโลกกว่าจะก้าวมาถึงจุดนี้ ไม่เคยใฝ่ฝันเลยว่าจะเป็นดาราตอนวัยเด็กอยากเป็นอะไร อาโป ผมโนไอเดียเลยไม่รู้เลยว่าจะทำอะไรอยากเป็นอะไรพ่อแม่การศึกษาไม่ได้สูง เขาก็แค่อยากให้ลูกเรียนในสิ่งที่คิดว่ามันมั่นคง เป็นหมอหรืออะไรแบบนี้เราก็รู้ลึกๆว่ามันไม่น่าเหมาะกับเรา มันก็เลยเคว้งเหมือนอยู่ในครอบครัวที่เขาคาดหวัง เราก็งงอยู่พักใหญ่ๆ ตอนเด็กเป็นไงตั้งใจเรียนไหม อาโป ตอนเด็กผมแสบมาก ไม่ค่อยเอาอะไรเลย ส่วนใหญ่จะเอาแต่กิจกรรมชอบออกไปเล่นบาสจะเล่นตลอดเวลา ถ้าใครเห็นภาพวัยเด็กจะเห็นว่าผิวคล้ำเลย ถึงขั้นไม่วางแผนว่าชีวิตจะเรียนต่ออะไร อาโป ตอนเข้าธรรมศาสตร์วิศวะได้อันนั้นคือตามเพื่อนผมไม่ได้ชอบโปชอบจินตนาการ ว่าสิ่งที่เราทำอยู่ตอนนี้อีก 5-10 ปีเรายังทำมันอยู่ไหมมันก็จินตนาการได้ว่าเฮ้ยเราไม่น่าทำงานที่นั่งอยู่ในออฟฟิศได้แน่นอนก็เลยตัดสินใจออกซะเรียนไปปีนึงแล้วออก ตอนนั้นเราสร้างภาพว่าเราคงไม่ทำงานที่เป็นรูทีนทำงานซ้ำๆวนไปวนมา อาโป มีช่วงที่ว่างไปปี2ปีช่วงนั้นใช้ชีวิตสุดเหวี่ยงมากเพื่อค้นหาชีวิตว่าเราชอบอะไร เราอยากเป็นอะไรตื่นมาก็ไปวิ่งเล่นไปเล่นสเก็ตบอร์ดพอตกเย็นก็ไปดื่มวนๆอย่างนี้ พ่อแม่ช็อกไหม อาโป เราไม่ค่อยบอกเขาแต่ก่อนเราไม่สนิทกันมากเราก็เลยอยู่กับตัวเองอยู่กับเพื่อน อาโปดื่มแอลกอฮอล์แทนน้ำ อาโป เป็นช่วงเรียนรู้ชีวิตว่าถ้าเราทำพฤติกรรมแบบนี้บ่อยๆเราจะชอบไหม เราก็ลองดื่มมันแทนน้ำเลยแล้วดูว่าเราชอบมันไหมแล้วพอทำไปก็ได้เรียนรู้ว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้ชอบกับการดื่มแอลกอฮอล์เราไม่ชอบการใช้ชีวิตแบบนี้นะตอนนั้นยืนมองตัวเองในกระจกแล้วเข้าใจได้ว่าเราหยุดเราเริ่มต้นชีวิตใหม่ดีกว่าจากวันนั้นจนถึงวันนี้เราก็ไม่ได้ดื่มแอลกอฮอล์แล้วบางคนดื่มแล้วจะไหลไปกับสิ่งนั้นอะไรทำให้เราหยุดพอบางคนกว่าจะรู้และถามตัวเองว่าชอบไม่ชอบมันสายไปแล้วจุดหันมาคิดมองตัวเองคืออะไร อาโป โปว่าโชคดีที่บ้านโปเขาธรรมะธรรมโมเขาจะฝึกเรื่องสติศีลธรรมเขาสอนเราอยู่ตลอดทำให้เราฉุกคิดได้ว่าสิ่งที่เราทำอยู่มันถูกต้องกับตัวเองไหมอยู่ดีๆก็คิดขึ้นได้ว่าสิ่งที่เราทำเรามีความสุขไหมก็เริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วมาเป็นนักแสดงได้ยังไง อาโป พอดีช่วงที่ค้นหาชีวิตเราบังเอิญเจอผู้จัดการคนเก่าคือพี่เบิ้มเขาก็พาไปเดินแบบเดินอยู่สักพักตอนนั้นเขาให้ไป cast ที่ช่อง3บังเอิญ cast ไม่ผ่านเขาก็เลยบังเอิญไปเจออีกคนคือพี่หนุ่มกฤษตอนนั้นกำลังจะถ่ายสุดแค้นแสนรักเขาให้ไป cast เรื่องนั้นที่เล่นกับพี่เบนซ์ด้วยนั่นคือจุดเริ่มต้นที่ได้เป็นนักแสดงนั่นคือเรื่องแรก cast กับช่องไม่ผ่านแต่ cast กับพี่หนุ่มพี่หนุ่มบอกว่าต้องเป็นบทคู่แฝดแล้วโปด้านไปคล้ายกับอีกคนนึงเขาก็เลยให้มาลองดูแล้วส่งไปเรียนการแสดงซึ่งผ่านมา10 ปีพอดีพี่เบนยังสวยเหมือนเดิมเบนบอกว่าอาโปมีแววอยู่แล้วเป็นคนขี้สงสัยแล้วก็จะถามเลยเด็กบางคนไม่ได้ถามบอกมาก็เล่นตามนั้นแต่อาโปเป็นเด็กขี้สงสัยซึ่งเป็นข้อดีเพราะพอถามแล้วได้ความรู้กว่าจะจบเขาก็เล่นเก่งเลยหลังเรื่องสุดแค้นก็ได้เล่นอีกหลายเรื่องแล้วอะไรทำให้ตัดสินใจออกไปใช้ชีวิตใหม่ก้าวใหม่ของชีวิตอาโป ต้องย้อนกลับไปก่อนว่าตอนนั้นพอเล่นสุดแค้นเสร็จบังเอิญได้ไปเล่นกับพี่ออฟพงษ์พัฒน์เรื่องเลือดมังกรแล้วเล่นกับพี่นกฉัตรชัยพี่นกเขามี passion ทางด้านแสดงทำให้เราฉุกคิดขึ้นมาว่าถ้าเราจะเอาอันนี้เป็นอาชีพเราต้องทำยังไงกับมันบ้างต้องตั้งคำถามยังไงต้องศึกษายังไงกับการเป็นตัวละครเลยเป็นจุดเริ่มต้นว่าเราจะเอาดีด้านนี้แล้วนะเราทำมาเรื่อยๆก็คิดว่าการละครไม่ตอบโจทย์เราสมมุติปีหนึ่งมี period หนึ่งมี3 part เขาถ่าย part ละ 2-3 เรื่องมันทำให้เราไม่มีเวลาไปใช้ชีวิตอย่างอื่นตอนนั้นอยู่มา 2-3 ปีแล้ว ช่วงที่ผ่านมาเราถ่ายแต่ละครไม่ได้ทำอะไรเลยเราก็คิดว่าเฮ้ยชีวิตเรามีแค่นี้เองเหรอเราอยากออกไปเจอโลกบ้างได้เรียนรู้มุมอื่นบ้างอยากไปทำงานที่ทุกคนทำงานอย่างละเอียดอ่อน เราเป็นเด็กช่างสงสัยก็จะถามตัวเองตลอดทำไมถึงเป็นอันนี้ไม่ได้ทำไมถึงได้แค่นี้นี่คือจุดเปลี่ยนที่ทำให้ตัดสินใจว่าที่นี่ไม่เหมาะกับเราเราก็เลยย้ายไปตอนนั้นตัดสินใจออกเก็บของขายทุกอย่างทิ้งที่เมืองไทยแล้วไปอยู่ที่นิวยอร์ก